ทีนี้มาดูตัวอย่างที่สาม นะครับ จากสองตัวอย่างแรกที่ดูไปเมื่อกี้นี้เนี่ยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ย นะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบที่เราเรียกว่า countable ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่นับเป็นเหตุการณ์เหตุการณ์ได้อย่างเช่นการทอดลูกเต๋าก็คือนับได้เป็นเหตุการณ์ที่แบบที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ นี้เราลองมาดูตัวอย่างของเหตุการณ์ที่เป็น เราเรียกว่าเป็น uncountable event นะครับ ลองดูว่าเราจะทำไงซึ่งเราก็สามารถจะนิยามตัว random variable นะตัว อาร์ วี ได้นะครับ ในตัวอย่างนี้เราบอกว่าเหตุการณ์สุ่ม ที่เราสนใจนะครับ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างสุ่ม ในช่วง ตัวแปร t มีค่าอยู่ในช่วงศูนย์ถึงหนึ่งนะครับซึ่งเราอาจจะตีความตรงนี้ว่า t ตัวนี้คือเวลานะแต่ว่าในทางคณิตศาสตร์ t เป็นอะไรก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเวลา แต่ว่าถ้าเราจะให้เข้าใจง่ายๆคือเราจะบอกว่า t นี่เป็นเวลาแล้วมันมีเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาหนึ่งอย่างเช่นเราบอกว่าจากนับตั้งแต่ตรงนี้ไปในหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นแต่เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นตอนไหนนะแต่มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้นะไม่ได้บอกว่าจะเกิดในช่วงต้นๆหรือเกิดจากช่วงท้ายๆมากกว่ากันมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้อย่างเช่นเรากำลังรอเพื่อนโทรศัพท์เข้ามาหาเราเราบอกว่าเพื่อนจะโทรเข้ามาหาเราภายในหนึ่งชั่วโมงข้างหน้านี้แต่จะโทรเข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้เราไม่รู้ นะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้เนี่ยจะเห็นว่าเวลา ไอ้ค่า t เนี่ย มันจะมีค่าเท่าไหร่ก็ได้นะในช่วงจากศูนย์ถึงหนึ่ง นะเพราะฉะนั้นเหตุการณ์แบบนี้เป็นเหตุการณ์ที่เราเรียกว่าเป็น uncountable ก็คือมันไม่ได้นับเป็นตัวตัวตัวได้มันจะเกิดเมื่อไหร่ก็ได้นะครับมีเหตุการณ์ที่เป็นไปได้เป็น infinite แบบ นะ ในกรณีนี้ นะ <coughs> เราก็อาจจะนิยามตัวแปรสุ่มของเรา ว่า ให้มีค่า แบบหนึ่งในที่นี้นะเราจะนิยามตัวแปรสุ่มของเราว่า xt มีค่าเท่ากับ t ความหมายก็คือว่าถ้าเหตุการณ์ที่เราสนใจเกิดขึ้นที่เวลา t เราจะกำหนดให้ค่า random variable ของเรามีค่าเท่ากับเวลานั้น นะครับก็คล้ายๆกับการโยนลูกเต๋าถ้าได้แต้มเท่าไหร่เราก็กำหนดค่าของแต้มให้กับตัว อาร์ วี ก็ได้ นะครับในในตัวอย่างก่อนหน้านี้เราบอกเราเอาค่าของแต้มคูณสิบแต่จริงๆเราจะเอาค่าของแต้มกำหนดให้ อาร์ วี เลยก็ได้เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็เหมือนกันคือถ้าเราบอกว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่เวลา t ปุ๊บเราจะเอาเวลานั้นไปกำหนดเป็นค่าให้กับ อาร์ วี ทันทีนะครับ แล้วนอกจากนั้นเรายังกำหนดความน่าจะเป็นของการเกิดเหตุการณ์ ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลา ระหว่าง ที หนึ่ง กับ ที สอง เนี่ยเรานิยามให้มีค่าเท่ากับ ที สอง ลบ ที หนึ่ง นะครับ การนิยามความน่าจะเป็นแบบนี้ความหมายทางกายภาพของมันเราอาจจะบอกได้ว่าเรากำลังบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี้ยมันสามารถจะเกิดขึ้นในเวลาไหนก็ได้ มีโอกาสเกิดขึ้นเท่าๆกันหมด นะครับมีโอกาสเกิดขึ้นเท่าๆกันหมดงั้นเมื่อมันมีโอกาสเกิดขึ้นเท่าๆกันหมดถ้ามันเกิดขึ้นในช่วงเวลาเรากำหนดช่วงเวลาอย่างเช่นกำหนดค่า ที สอง ลบ ที หนึ่ง ที สอง กับ ที หนึ่ง จะเป็นอะไรก็ได้แต่ถ้าให้ ที สอง ลบ ที หนึ่ง มีค่าเท่ากัน ความน่าจะเป็นที่จะเกิดเหตุการณ์ในช่วง ที สอง ลบ ที หนึ่ง ไม่ว่า ที สอง ลบ ที หนึ่ง จะเป็นเท่าไหร่แต่ ที สอง ลบ ที หนึ่ง เท่ากันเนี่ยมันควรจะเท่ากันใช่ไหมซึ่งมันสมเหตุสมผลถ้าเราตีความว่าความน่าจะเป็นของการเกิดเหตุการณ์นี้มันเท่ากันมันจะเกิดตอนไหนก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาช่วง ที สอง ลบ ที หนึ่ง ไปวางไว้ในช่วงศูนย์ถึงหนึ่งตรงไหนก็แล้วแต่ มันควรจะให้ผลเท่ากัน เห็นไหมครับ โอเคเพราะฉะนั้นจากนิยามตัวนี้ นะ เราสามารถจะเขียน <coughs> ตัว ซี ดี เอฟ ออกมานะเหมือนเดิมนะครับเราจะเขียนกราฟของมันออกมา กราฟที่ได้จะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้ ตรงนี้คือ f x นะครับแกนนี้คือแกน x สมมติว่าให้ตรงนี้คือหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ก็คือหนึ่งเช่นเดียวกัน ตรงนี้คือ fx เท่ากับหนึ่งตรงนี้คือ x เท่ากับหนึ่ง นะครับ ตัว ซี ดี เอฟ ของเราจะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้ นะครับ ทีนี้มาดูว่า มันหมายความว่าอะไรทำไมเราถึงบอกว่า ซี ดี เอฟ ของเราจะเขียนได้รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ เหมือนเดิมนะครับเราจะแยกพิจารณา แยกเป็นช่วงๆเริ่มต้นจาก ช่วงที่หนึ่ง คือ ช่วงตรงนี้ ถ้า x มีค่ามากกว่าหนึ่ง นะครับ <coughs> ถ้า x มีค่า มากกว่าหนึ่ง นะ จากนิยามของ อาร์ วี ของเราเราบอกว่า x เอ่อตัว อาร์ วี ของเราเนี่ยถ้าเหตุการณ์ที่เราสนใจมันเกิดขึ้นที่เวลา t อาร์ วี ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ t ด้วยแล้วเราบอกว่าเหตุการณ์ที่เราสนใจนี้มันจะเกิดขึ้นในช่วงเวลา t จากศูนย์ถึงหนึ่ง ใช่ไหมครับจากศูนย์ถึงหนึ่ง นั่นหมายความว่าตัว อาร์ วี ของเรามีค่าได้มากที่สุดก็คือหนึ่ง ถ้าเรากำหนดเหตุการณ์นะเหมือนเดิมนะครับเรากำลังจะหา ป๊อปของเหตุการณ์ที่อยู่ในรูปของ อาร์ วี ของเรามีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ x แล้ว อาร์ วี ของเราเนี่ยมีค่าได้มากที่สุดก็คือหนึ่งเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าเรากำหนดให้ x มีค่ามากกว่าหนึ่ง แน่นอนเหตุการณ์นี้เป็นจริงเสมอนะเหตุการณ์นี้ก็จะเป็น space หรือ universe ซึ่งความน่าจะเป็นมันก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้า x ของเรามีค่าเลยหนึ่งออกมาความน่าจะเป็นตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งหรือหมายความว่า เอฟ เอ็กซ์ ของเราก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่ง นะครับโอเค ต่อมา ถ้าเราดู บริเวณนี้ เราบอกว่าเราดูในบริเวณที่ x อยู่ในช่วง ศูนย์ถึงหนึ่ง นะครับใน x อยู่ในช่วงศูนย์ถึงหนึ่ง นะครับ ในกรณีนี้จะเห็นว่า ในช่วงนี้ ป๊อป เราสนใจป๊อปของเหตุการณ์ที่อยู่ในรูปแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วค่า x มีค่าอยู่ในช่วงศูนย์ถึงหนึ่ง แต่จากนิยามของ อาร์ วี ของเราเราบอกว่านิยามของ อาร์ วี ของเราคือ x อาร์ วี ของเรามีค่าเท่ากับ t ถ้า t คือเวลาที่เกิดเหตุการณ์เพราะฉะนั้นการเขียนป๊อปตัวนี้เราก็อาจจะเขียนอยู่ในรูปของ t มีค่าน้อยกว่า x น้อยกว่าหรือเท่ากับ x แบบนี้ก็ได้ ใช่ไหมครับ ก็คือป๊อปที่ t มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ x นะครับ ทีนี้ <coughs> ถ้า x มีค่าอยู่ในช่วง ศูนย์ถึงหนึ่ง นะ x มีค่าอยู่ในช่วง ศูนย์ถึงหนึ่ง นะอยู่ในช่วงนี้ แล้วเราก็บอกว่า t ของเราก็ มีค่า อยู่ในช่วง ศูนย์ถึงหนึ่งด้วยนะครับนั่นหมายความว่าอันนี้ผมอาจจะพูดข้ามไปนิดนึงนะครับก็คือเราบอกว่า ค่า t ของเรามีค่า น้อยที่สุดได้ เป็นศูนย์ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น ค่าความน่าจะเป็นตัวนี้เราอาจจะเขียนได้ใหม่ออกมาเป็น แบบนี้ ไหมครับ ความหมายของมันคืออะไร ความหมายของมันก็คือว่า ความน่าจะเป็น ที่ t ของเราจะมีค่า มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ x มีค่าเท่ากับความน่าจะเป็นของที่ t จะมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ นะ แต่น้อยกว่า x ทำไมเราถึงบอกว่ามันเป็นแบบนี้เพราะว่าเรารู้ว่าค่า t ของเรามีค่าตั้งแต่ ศูนย์ขึ้นไปใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่ สมมุติเราดูเหตุการณ์ตรงบริเวณนี้ก็คือถ้า x น้อยกว่าศูนย์ ถ้าเราให้ x น้อยกว่าศูนย์มาที่นี่ปุ๊บเหตุการณ์ที่ t มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ x จะมีค่า ความน่าจะเป็นเท่ากับศูนย์ทันทีใช่ไหมครับเพราะมันเป็น impossible event เนื่องจากเราบอกแล้วว่า t ของเรามีค่าอยู่ในช่วงศูนย์ถึงหนึ่งนั่นหมายความว่า อาร์ วี ของเราก็จะมีค่าอยู่ในช่วงศูนย์ถึงหนึ่งด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น impossible event ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่ t มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ x ถ้า x อยู่บริเวณนี้ จะเท่ากับเหตุการณ์เอ่อเดี๋ยวก่อนไม่ใช่ความน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ t มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ x มันคือยูเนียนของเหตุการณ์ที่ t มีค่า น้อยกว่าหรือเท่ากับ x แต่มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ก็คือ t มีค่าอยู่ในบริเวณนี้ยูเนียนกับเหตุการณ์ที่ t มีค่าน้อยกว่าศูนย์ ใช่ไหมครับแต่เมื่อเราหาเอ่อทีนี้ไอ้สองเหตุการณ์เมื่อกี้เนี้ยมันเป็น mutually exclusive ใช่ไหมก็คือเราบอกว่าถ้า t ของเราอยู่ในช่วง ศูนย์ถึง x x ของเราอยู่ในช่วงบริเวณนี้ใช่ไหมครับกับ t ของเราน้อยกว่าศูนย์ มันไม่มีทางที่สองเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นพร้อมกัน ใช่ไหมเพราะว่ามันจะต้องอยู่ตรงนี้หรือไม่ก็ต้องอยู่ตรงนี้เพราะนั้นมันเป็น mutually exclusive ทีนี้ จาก สัจพจน์ของความน่าจะเป็นเมื่อเหตุการณ์มันเป็น mutually exclusive นั่นหมายความว่าถ้าเราหาป๊อปของ สองเหตุการณ์นี้เอามายูเนียนกันมันจะเท่ากับป๊อปของแต่ละเหตุการณ์บวกกันใช่ไหมครับกลับไปดู สัจพจน์ข้อที่สาม แต่ว่า ไอเหตุการณ์ที่ t มีค่าน้อยกว่า x น้อยกว่าหรือเท่ากับ x เมื่อ x มีค่าน้อยกว่าศูนย์เนี่ยป๊อปตรงนี้มันเป็นศูนย์ไปแล้วเพราะฉะนั้นมันก็เลยเหลือแค่ป๊อปของส่วนที่ t อยู่ในช่วงระหว่างศูนย์ถึง x ใช่ไหมครับมันก็จะกลายเป็นแบบนี้แต่ทีนี้โดยนิยามป๊อปของเหตุการณ์ที่ t อยู่ในช่วงศูนย์ถึง x เนี่ยถ้าเราไปดูตรงนี้นะครับก็คือการให้ t หนึ่งเท่ากับศูนย์และ t สองเท่ากับ x ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นป๊อปตัวนี้ก็จะกลายเป็นมีค่า เท่ากับ X ลบศูนย์ก็คือ t สองลบ t หนึ่งหรือเท่ากับ x นั่นเอง ใช่ไหมครับ หมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้า x ของเราอยู่ในช่วงนี้ ป๊อปที่เราจะพบเหตุการณ์ t น้อยกว่า x จะมีค่าเท่ากับ x ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ในบริเวณตรงนี้ fx ของเรามีค่าเท่ากับ x นั่นคือเราสามารถจะเขียน fx เป็นเส้นตรง นะครับมี slope เท่ากับหนึ่งถ้าดูตรงนี้เห็นว่าสองจุดนี้เป็นหนึ่งใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ slope เท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็ได้เส้นตรงตรงนี้มาจนกระทั่ง x มีค่าเท่ากับศูนย์ นะครับจนกระทั่ง x มีค่าเท่ากับศูนย์ซึ่ง fx ก็จะกลายเป็นศูนย์ไปด้วย หลังจากนั้นเมื่อ x มีค่าน้อยกว่าศูนย์ก็อย่างที่เราพูดไปแล้วเมื่อกี้นี้นะเหตุการณ์ที่ เรากำหนดให้ x ตัวนี้มีค่าที่ rv ของเรามีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ x เมื่อ x น้อยกว่าศูนย์เป็น impossible event นะเพราะว่า rv ของเรามีค่าเท่ากับ t แล้ว t มีค่าอยู่ในช่วงศูนย์ถึงหนึ่งเท่านั้นเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ตรงนั้นเป็นไปไม่ได้ เราก็เลยได้ pop เป็นศูนย์เมื่อ pop เป็นศูนย์ก็หมายความว่า f จะต้องมีค่าเท่ากับศูนย์ด้วยนะครับอันนี้คือตัวอย่างของเหตุการณ์ที่เป็น uncountable event ซึ่งเดี๋ยวเราจะพบ อะไรเหตุการณ์ในลักษณะอย่างนี้อีกนะซึ่งก็ค่า fx ก็จะขึ้นอยู่กับนิยามของ probability ตรงนี้นะครับแล้วก็นิยามของ rv ตรงนี้ว่าเราให้กับให้ rv เป็นเท่าไหร่แล้ว prob ตรงนี้เป็นเท่าไหร่นะครับซึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปดูในกรณีต่อๆไปนะฮะหลังจากนี้